สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดอิโต้ ยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักและศรัทธา ในวัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นไม้แกะ ทั้งด้ามและฝักนะคะ ด้านนี้แกะเป็นปู่ พระพิฆเนศ ด้านนี้จะแกะเป็นปู่ฤาษีนะคะ ถืออาวุธทั้งสองข้างเลย ความยาวเฉพาะใบ6 นิ้วครึ่งนะคะ ยาวรวมด้ามและฝัก 14 นิ้ว เป็นมีดอิโต้เก่าโบราณนะคะ ชมใบมีดภายในนะคะ ใบมีดด้านนี้ก็จะตอกเป็นอักขระ เก่าบ้านๆนะคะ เก่าเดิมๆ เก่าโบราณ มีดอิโต้ยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ตอกลายน่องสิงนะคะ ตรง กลั่นแน่นนะคะ เก่าธรรมชาตินะคะ เก่าเดิมๆ ด้านนี้ก็จะตอกอักขระ ตอกลายน่องสิงห์แล้วไม่มีอักขระแล้วก็ตอกเป็นตัวช้างไว้ด้วยนะคะด้านนี้ มีดอิโต้ทรงโบราณนะคะ เก่าธรรมชาติเก่าเดิมๆ อยากทักทายพูดคุยกันเพิ่มเติมก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ